เขาหิวครั้งใดฉันเดินเข้าครัวเขาหิวเขาทำฉันนั้นทำเองเขาหิวเขาทำทำเป็นอย่างเดียวไข่เจียวนั้นง่ายทำบ่อยแค่เพียงน้ำมันวางลงบนเตารอไฟให้ร้อนเหลืองไข่เหลืองและหอมกรุ่นฟูฟูดูน่ากินอาหารแสนโปรดฉันทำไข่เจียวหุงหากินเองฉันนั้นทำเองและชักและชวนใครชิมใครชมใครดมก็ชมกันทั่วแค่เพียงน้ำมันวางลงบนเตารอไฟให้ร้อนถึงกระนั้นก็ทุกคนทำเป็นนะไข่เจียวขอถามเขาถามขอถามเขาเขาเติมอะไรใส่ฉันเติมอะไรลงไปในไข่ เขาตอบขอตอบ ใส่ความตั้งใจนั้นและแสนสำคัญจริงใจกับใคร ชีวิตเขานั้นฉันทำอย่างเดียวเขาฝนเขาฝึกฉันฝนทุกวันร้านเล็กนิดเดียวทำเพียงไข่เจียวอย่างเดียวก็มีคนสั่งแค่เพียงน้ำมันวางลงบนเตารอไฟให้ร้อนทุกที่ทุกแห่งรู้จักคนดังนายไข่เจียว ขอถามเขาถามขอถามเขาเขาเติมอะไรใส่ฉันเติมอะไรลงไปในไข่ เขาตอบขอตอบ ใส่ความตั้งใจนั้นและแสนสำคัญจริงใจกับไข่ ร้านเขาร้านใหญ่ขายเพียงไข่เจียวรับทรัพย์ทุกวันและรับรางวัลเขาสอนนักเรียนเปิดเป็นโรงเรียนโรงเรียนสอนการเจียวไข่แค่เพียงน้ำมันวางลงบนเตารอไฟให้ร้อนฉันต้องรับต้องรับมาปริญญาทางไข่เจียววางลงบนเตารอไฟให้ร้อนแม้สิ่งนั้นจะนิดเดียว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 